ท่านผู้ชมครับทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญกันหน่อยนะครับเพราะว่าก็อีกแค่สองวันนะครับวันที่สิบเจ็ดนี้แล้วนะครับก็จะมีการประชุมสภาร่วมนะครับเพื่อพิจารณาโหวตรัฐธรรมนูญวาระที่สามนะครับซึ่งหลายคนก็จับตาว่าหลังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ยนะครับบอกว่าจะต้องทำประชามติก่อนหนึ่งครั้งทำเสร็จแล้วเออร่างเสร็จแล้วก็ทำประชามติอีกครั้งหนึ่งเสียงก็เลยแตกว่าเอ้านี่เรายังไม่ทำประชามติครั้งแรกเลยหรือ
อืม
การโหวตวาระสามจะต้องเป็นโมฆะ นะครับจะต้องเริ่มกันใหม่โดยการทำประชามติก่อนหรือโหวตวาระสามให้ผ่านแล้วค่อยทำก็ได้คือเกิดความสับสนทั้งในสสเองก็ฝั่งหนึ่งก็ว่าอย่างหนึ่งสวเองก็ว่าอย่างหนึ่งแต่สวส่วนใหญ่ดูเหมือนจะไปในทิศทางว่าเป็นโมฆะไปแล้วต้องเริ่มต้นกันใหม่ต้องไปทำประชามติก่อนวันนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
รองนายกคุณวิษณุเครืองามออกมาให้ความเห็นนะครับซึ่งก็เป็นท่านหนึ่งที่หลายคนบอกนี่แหละน่าจะเป็นทางออกของปัญหาคุณวิษณุน่าจะตอบได้นะน่าจะมีทางออกให้ สภาได้นะครับคุณวิษณุบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะขออ่านคำวินิจฉัยกลางก่อน ต้องอ่านคำวินิจฉัยกลางของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะครับว่า จะทำได้หรือไม่นะครับต้องอ่านก่อนการเปิดโหวตร่างวาระสามก่อนว่าคำวินิจฉัยกลางเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งในมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปดเนี่ยระบุไว้ว่าหากต้องการแก้รัฐธรรมนูญในหมวดสิบห้าจะต้องทำประชามติก่อนเนี่ย สามารถดำเนินการในวาระสามได้เลยหรือไม่นั้น คุณวิษณุบอกว่าเป็นเรื่องคนละมติกัน ประชามติมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปดบอกไว้ว่าการแก้ไขใดๆที่ได้ทำมานั้นประชาชนเห็นด้วยหรือไม่ แต่กรณีที่มีการเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง เข้าไปเป็นเรื่องของอนาคต ส่วนสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปดเนี่ยเป็นเรื่องที่ถามประชามติที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะมาตราไหนรอใจเย็นๆก่อนนะครับขอให้อดใจแล้วเชื่อผมอย่าเพิ่งเถียงกันรอคำวินิจฉัยกลางของศาลก่อนตอนนี้ไม่ขอตอบ หากมีคำวินิจฉัยกลางออกมาแล้วแต่ยังมีข้อถกเถียงกันค่อยไปเถียงกันต่อตอนนี้ขอฟังคำวินิจฉัยกลางก่อน ขณะเดียวกันนะครับทางสภาเองเนี่ยนะครับทางสภาเองพรุ่งนี้เขาจะนัดคุยกันวิปสามฝ่ายนะฮะ ทางที่ปรึกษาประธานสภานะครับคุณหมอสุกิจอัตโถปกรณ์นะครับบอกว่าพรุ่งนี้คุณชวนประธานสภาได้เรียกประชุมฮะเรียกประชุมวิปสามฝ่ายนะครับก็คือสวสสฝ่ายค้านแล้วก็สสรัฐบาลนัดกันตอน สิบโมงเช้าพรุ่งนี้ครับเพราะว่าต้องมาคุยกันเพราะกระแสความเห็นต่างที่เกิดขึ้นกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับมันมีสูงมากมาถกกันก่อนนะครับวิปรัฐบาลเองนะครับคุณวิระรัตนเศรษฐ์นะครับบอกว่าในฐานะวิปรัฐบาลตอนนี้ทราบว่าคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็กำลังอยู่ระหว่างการจัดทำคำวินิจฉัยกลางที่มีรายละเอียดของคำวินิจฉัยก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จก่อน สิบเจ็ด มีนาก็เข้าใจว่าถ้าจะเสร็จก่อน สิบเจ็ด มีนาก็มีแค่พรุ่งนี้วันเดียวใช่ไหมพรุ่งนี้
ค่ะ
สิบหก แล้วนะครับซึ่งถ้าเสร็จก่อนก็เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดของคำวินิจฉัยกลางกันไปแต่ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้ยื้อเวลาการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
ประชาธิปัตย์ฮะรองหัวหน้าพรรคแล้วก็ประธานสสคุณองอาจคล้ามไพบูลย์ก็พูดเรื่องนี้ คุณองอาจบอกว่าพรุ่งนี้ฮะได้เชิญสสในพรรคนะครับมาประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มีนาคมในการลงมติวาระสามก็จะเปิดโอกาสให้สส ได้แสดงความคิดเห็นฮะเกี่ยวกับการลงมติร่างรัฐธรรมนูญอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าหลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลมาก็ คนก็เห็นต่างกันเยอะนะครับก่อให้เกิดความวิตกกังวลจากหลายฝ่ายไปว่าจะเดินหน้าอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประชาธิปัตย์จะคุยกันแต่มีคนหนึ่งฮะที่เขาชัดเจนที่สุดฮะออกมาประกาศแล้วว่าพรุ่งนี้นะใครนะโหวตวันที่สิบเจ็ดนะใครนะโหวตเห็นชอบร่างฉบับสามเนี่ย จะฟ้องเลย
อ้าว
จะดำเนินคดีเลย
ค่ะ
นะไม่ต้องรอนะฮะบอกใครยื่นเห็นด้วยใครยกมือเห็นด้วยวาระสามแน่เลยฮะเอาเรื่องเลยฮะ
อืม นี่นี่คุณเอ๋เป็นการขู่หรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจคุณปรินาวันนี้เดินไปยื่นหนังสือเลยฮะไปถามไปยื่นหนังสือถึงคุณชวนหลีกภัยฮะขอให้ทบทวนขอให้ถอนระเบียบวาระลงมติวาระสามออกไปนะครับก็มีเลขาประธานสภาเนี่ยนะครับรับเรื่องนะฮะ
<chuckles>
คุณปรินาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ระบุว่ารัฐสภาเนี่ยมีอำนาจในการแก้ก็จริงแต่ว่าการแก้รัฐธรรมนูญที่มีการใช้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญมาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับต้องผ่านประชามติก่อน ฉะนั้นจึงควรต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ตัวเองจะร้องไปที่ปปช.ฮะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาหลายคนเพราะจะเห็นได้จากข่าวว่าจะมีการให้พรรคฝ่ายค้านเนี่ยพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะเดินหน้าโหวตวาระสามกันซึ่งอันเนี้ยคุณปรินาบอกมันขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลนะผิดกฎหมายผิดจริยธรรม ตนจะฟ้องร้องทุกคนที่โหวตเลยถ้าวันที่สิบเจ็ดใครโหวตจะฟ้องร้องให้หมดเลยนี่คุณเอ๋บอกอย่างนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
อ่ะทีนี้มาดูความเห็นของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรหน่อยอดีตกกตนะคะซึ่งอาจารย์สมชัยเนี่ยมีการโพสต์ข้อเขียนแนวทางในการลงมติวาระสามนะคะก็คือหนึ่งแนวแตกหักก็คือพรรคพลังประชารัฐแล้วก็สวคว่ำโหวตวาระสามเนี่ยก็จะทำให้ญัตติการแก้ไขตกไปแล้วก็ส่งผลให้พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคภูมิใจไทยหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลน่ะก็เดี๋ยวจะถูกกดดันจากประชาชนให้ถอนตัวจากรัฐบาลแล้วก็การชุมนุมของประชาชนนอกสภาที่เรารายงานกันไปนะเดี๋ยวจะมี ยี่สิบ มีนาคมนะจะรุนแรงขึ้นแล้วก็มีประเด็นเรียกร้องให้ทางคณะรัฐมนตรีมีมติให้จัดการออกเสียงประชามตินะคะซึ่งอาจารย์สมชัยก็บอกด้วยนะว่าแนวทางที่สองคือรัฐสภาเนี่ยเขาจะลงมติด้วยเสียงข้างมากแล้วให้ชะลอการลงมติวาระสามแล้วผลที่ตามมาคือบรรยากาศทางการเมืองก็จะอึมครึมต่อไปการชุมนุม ยี่สิบ มีนาคมอาจจะยังมีอยู่แหละแต่ว่าไม่รุนแรงเท่ากรณีแรกแล้วก็เสียงเรียกร้องของคณะรัฐมนตรีก็จะมีมติจัดให้ลงประชามติจะมีมากขึ้นส่วนแนวทางสุดท้ายก็คือเดินหน้าตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญรัฐสภาลงมติผ่านวาระสามก็จะนำไปสู่การออกเสียงประชามติ เก้ สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะออกมาในแนวแตกหักนะ แนวแตกหักก็คือข้อแรกนะก็คือพรรคพลังประชารัฐแล้วก็สวคว่ำโหวตวาระสามนั่นเองนะคะ
อืม
ส่วนทางด้านของอาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตค่ะ ซึ่งเป็นอาจารย์คณะพัฒนาสังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็แสดงความเห็นกรณีการให้สัมภาษณ์ของรองวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีต่อกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ระบุว่า คือการพูดเมื่อวันก่อนนะแสดงนัยยะอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลต้องการคว่ำแล้วก็สอดคล้องกับการสัมภาษณ์ของสวแล้วก็สสพรรคพลังประชารัฐบางคนที่มีบทบาททางการเมืองสูง ก็คาดว่าพลังประชารัฐและสวจะใช้วิธีการบางอย่างที่จะคว่ำให้ได้ รัฐบาลก็ประเมินผลกระทบที่ตามมาต่ำเกินไป แล้วก็มีความมั่นใจว่าสามารถควบคุมได้ แต่คิดว่าการตัดสินใจที่จะคว่ำครั้งนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของรัฐบาลแล้วก็สวนะคะ แล้วก็จะสอดรับกับคำวินิจฉัยของศาลเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาที่ให้รัฐสภามีอำนาจและหน้าที่จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่ว่าจะต้องจัดทำประชามติสองครั้งนั่นเองค่ะ
ครับทีนี้เนี่ยอันนี้เป็นความเห็นของฝั่งอาจารย์พิชัยนะครับธนาคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจล่าสุดฮะคุณธนาธรให้สัมภาษณ์นะครับที่บริเวณข้างทำเนียบที่แกไปขึ้นเวทีเมื่อสักครู่นะครับคุณธนาธรบอกว่าเชื่อว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นของประชาชนและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยทำประชามติได้
อืม
ซึ่งประชาชนควรจะยืนยันในอำนาจของตนเองว่าอำนาจแก้รัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน ผมมีความกังวลใจอย่างยิ่งถ้าการโหวตรัฐธรรมนูญไม่ผ่าน เราไม่เห็นว่ามีกฎกติกาที่ทุกฝ่ายยอมรับเพื่อจะหาทางออกจากความขัดแย้งทางการเมืองให้ทุกคนได้อย่างไรและกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญถูกผลักออกไปก็จะทำให้ประชาชนมีความรู้สึกเดือดดาลว่าการแก้รัฐธรรมนูญอย่างสันติในสภาเป็นไปไม่ได้ซึ่งเราจะติดตามดูท่าทีของรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะทำอย่างไรนี่คือความเห็นของคุณธนาธรล่าสุด
ค่ะ อืม
ทีนี้ท่านผู้ชมฮะ ก่อนจะเข้ารายการเนี่ยก่อนจะเข้ารายการ น้องไอซ์เนี่ยนะปรัชญานงนุชเนี่ยนะฮะสายการเมืองของเราก็ไปติดตามข่าวสารเรื่องรัฐธรรมนูญอยู่
ค่ะ ไปสืบมาแล้วใช่ไหมคะ
ไปสืบมาปรากฏว่ามันมีกระแสอย่างนี้ด้วยนะ มันมีกระแสว่าอย่างนี้ฮะว่าการประชุมสภาสมัยวิสามัญ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มีนาคมเนี้ย อาจจะไม่มีการพูดถึงร่างรัฐธรรมนูญวาระสาม
อืม
อาจจะเบรก อาจจะเบรกไว้ก่อนนะฮะเบรกไว้ก่อนเลื่อนออกไปแล้วมาพิจารณาร่างออกเสียงประชามติ
อืม
คือตอนนี้ร่างออกเสียงประชามติอยู่ในวาระสอง
ค่ะ
ถ้าผ่านวาระสามก็สามารถทำประชามติได้ทันทีหมายความว่าไงฮะหมายความว่าตอนนี้กำลังคุยแล้วกำลังดีลกันอยู่ทั้งสองฝั่งทั้งฝ่ายค้านทั้งรัฐบาลทั้งสวถ้าเห็นตรงกันคือสัญญาณมันมาว่าเอาละ สิบเจ็ด สิบแปด นี้เราไม่ต้องคุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญวาระสามเราพักเราคุยกันเรื่องทำประชามติ ถ้าเราผ่านวาระสามประชามติปั๊บเราทำประชามติก่อนแล้วค่อยไปโหวตวาระสามกันต่อนี่เป็นกระแสข่าวยืนยันนะฮะเป็นการกระแสข่าวต้องยืนยันว่าอย่างนี้ยังไม่ได้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กระแสข่าวบอกว่านี่แหละอาจจะเป็นการหาทางออกที่ทำให้ วาระสามไม่ถูกคว่ำใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำประชามติก่อนก็มีสิทธิ์ที่สวกับพรรครัฐบาลจะคว่ำ
อืม ก็ ก็ต้องรอไว้ก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าก็ให้วาระสามรอก่อนแล้วทำประชามติเลยทำประชามติเลยทำประชามติผ่านปั๊บวาระสามต่อได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ฮะนี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งกำลังคุยกันณเวลานี้
แต่ต้องบอกอันนี้ว่าเป็นกระแสมานะ
อ่า
ยังไม่ได้เกิดขึ้นในวันจริงนะ
ใช่และล่าของล่าสุดนะฮะล่าของล่าสุดคำวินิจฉัยกลางออกมาแล้วฮะ ออกมาแล้วครับสิบสองหน้ากระดาษ
ค่ะ
ความยาวสิบสองหน้ากระดาษนะครับแต่ความหมายเนี่ยทีมงานบอกเท่ากับสี่บรรทัด ผมขอไปอ่านก่อนนะฮะ ขอไปอ่านก่อน
เอาเพราะฉะนั้นแล้วต้องอ่านสี่บรรทัดให้ฟังก่อนนะคะพี่เอก
เออเดี๋ยวขอไปอ่านสิบสองหน้ากระดาษของศาลท่านก่อนนะครับ
ค่ะ
ดูจบแล้วนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube Matichon TV ครับการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube Matichon TV เป็นของทุกคนครับ